การใช้งานในด้านต่างๆ เช่น การดับเพลิงฉุกเฉิน การตรวจสอบพลังงานทางเลือกและพลังงานสะอาด DJI มุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรม ขอแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ มีมัลติเซนเซอร์ระดับเรือธง Senmil H สามสิบ Series มีโมดูลปรับรูรับแสง การออกแบบที่ผสมผสานกับการซูม กล้องตรวจจับความร้อนระบบอินฟราเรด วัดระยะด้วยเลเซอร์ กล้องมุมกว้าง และอุปกรณ์เสริมแบบใหม่ รับแสงได้อย่างง่ายดาย งานเพื่อการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า H สามสิบ ที เป็นข้อเสนอที่ไม่เคยมีมาก่อน กล้องตรวจจับความร้อนด้วยอินฟราเรดสะดวกสบาย ความละเอียดเป็น สี่ เท่าจากรุ่นก่อน ซึ่งพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นด้วยระบบซูมแบบออปติคอลสูงสุดถึง สามสิบสี่ เท่า และซูมแบบดิจิตอลสูงสุดถึง สี่ร้อย เท่า การเฝ้าดูแลสัตว์ป่าจากระยะไกลที่ชัดเจน H สามสิบ ที ยังรองรับการค้นหาด้วยเลเซอร์วัดระยะสูงสุดถึง สามพัน เมตร วัดระยะไกลอย่างแม่นยำ แม้ในพื้นที่ที่มีหมอกหนา การลดหมอกควันด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มความชัดเจนของภาพยิ่งขึ้น เมื่อทุกวินาทีมีค่า H สามสิบ ที จึงถูกสร้างขึ้นช่วยสนับสนุนในสถานการณ์ดับเพลิง กล้องตรวจจับความร้อนระบบอินฟราเรดวัดอุณหภูมิได้ดีเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่า พบแหล่งกำเนิดเพลิงไหม้ หนึ่งพันหกร้อย องศาเซลเซียส ได้อย่างรวดเร็ว ระบุตำแหน่งเพื่อการดับเพลิง ประสิทธิภาพในการกู้ภัยฉุกเฉินการทำงานเพื่อช่วยในภารกิจสำคัญ ข้อมูลจะไม่สูญหาย ด้วยฟีเจอร์ของ H สามสิบ ที ความสามารถก็โดดเด่นไม่แพ้กัน รองรับการมองเห็นในเวลากลางคืนอย่างเต็มรูปแบบ แสงอินฟราเรดของกล้องตรวจจับความร้อน โหมดความละเอียดสูง ช่วยให้สามารถตรวจจับอุณหภูมิของวัตถุได้ แม้อุณหภูมิจะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยความแตกต่างนี้ช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถค้นหาได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น สามารถรับชมแบบเรียลไทม์จากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชัน DJI Flight Hub ทู และสามารถแชร์ข้อมูลสถานที่ให้ผู้ปฏิบัติงานได้อย่างง่ายดายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกู้ภัย ฟังก์ชันภาพอัจฉริยะภาพกลางคืนที่มีแสงน้อยและแสงจ้า กล้องก็ทำงานได้สมบูรณ์แบบ H สามสิบ ที พร้อมสนับสนุนการทำงานของท่านกับการตรวจสอบสายไฟให้มีความแม่นยำสูง กล้องซูม และกล้องตรวจจับความร้อน การตรวจสอบก็จะง่ายยิ่งขึ้นเมื่อใช้เลนส์ซูมของ H สามสิบ ที เซนมิล H สามสิบ ที ป้องกันน้ำและฝุ่นละออง ทนทานด้วยมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ และใช้งานกับอุณหภูมิที่หลากหลาย กับการอัปเกรดประสิทธิภาพโดยรวม เซนมิล H สามสิบ Series ทำลายทุกข้อจำกัด และขยายขอบเขตการดำเนินงาน ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน สนใจสั่งซื้อได้กับทางเรานะครับ DJI Phantom Enterprise